สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่องบ่าวเอออนนะครับผม วันนี้เราก็ ป๋าเหลาสั่ง เอา12ล้อนะครับมาขนเต็นท์ขนเตียงช่วยงานชาวบ้านนะครับ ป๋าเหลายกเตียงอยู่ครับ ก็ พอดีวันที่29นะครับ29มีงานนะครับมีงานวัดครับงานพระป่าครับผม ก็ หมู่บ้านผมก็ต้องออกมาช่วยกันครับยกเต็นท์ยกเตียงไปจัดสถานที่ที่วัดรอเนาะ รอเจ้าภาพครับ นี่ครับ ช่วยกันครับ เตียง ไปวัดมีโรงทานมีอะไรด้วยครับวันที่29ไม่รู้ว่าผมจะได้ไปบ้าน ไปไหมครับ เมื่อคืนกลับจากชัยภูมิ แวะมาเรื่อยๆครับถึงบ้าน4 ทุ่มพอดีครับ FC ครับ เมื่อคืน มาแบบไม่รีบครับ
แล้วก็ไม่ยังแต่จอเราจะรถเมียหลานกับผมมีของใจหรอก เกะการถเจ้า
ช่วยกัน
เดี๋ยวไปสตาร์ทรถสจอดไปเนี่ยจากน้ำมันโมเบิร์ต ไปสตาร์ทนี่เห็นได้หลายรถ
สองล้อกันนี้มันใหญ่ครับใส่คือวัดมันอยู่ไกลเนาะ นั่นนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วัดอยู่ประมาณ4 โลครับ คือปกตินะครับเนาะคน งานหมู่บ้านเนาะ ถ้าสมมติว่ารถเล็กขนแบบนี้ครับรถอย่างรถป๋าเหลาอย่างนี้เนาะมาขนเตียงก็ มันจะ ต้องวิ่งหลายรอบครับวิ่ง 2-3 เที่ยวแล้วทีนี้เที่ยวแรกคนมันก็เยอะใช่ไหม พอเที่ยว2ปุ๊บคนเริ่มหายครับเริ่มหายพอเที่ยว3นี้ไม่มีคนมายกช่วยครับคือมันวิ่งกลับไปกลับมาหลายรอบแล้ว เขาก็จะเริ่มขี้เกียจครับชาวบ้านเริ่มขี้เกียจครับก็เลยต้องตัดสินใจแบบ เอารถใหญ่ๆแบบนี้มาครับคือ เอาขึ้นรอบเดียวไปพร้อมกันรอบเดียวที่วัดจบเลยครับไม่ต้อง วิ่งหลายรอบครับเพราะว่า มันจะได้เป็นการไม่น่าเบื่อครับไม่น่าเบื่อ รอบเดียวจบเลยครับ ขึ้นของด้วยกันพร้อมกันครับ มากันหลายคันครับมายังไม่ครบครับนี่เพิ่งกำลังล้างหน้าล้างตากันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับชาวบ้าน แต่ ผู้ใหญ่บ้านได้ประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วว่านัดกัน 7:30 ครับ แต่ใครที่มาก่อนก็ขึ้นของรอก่อนครับเราไม่ซีเรียสครับ ว่า ตอนนี้ก็ ท้องฟ้าก็ยังสดใสครับยังเช้าอยู่ถ้าแดดออกก็ร้อนหน่อยเนาะ คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นกันว่าเขาจะเอาอะไรขึ้นอีก โอ้ น้ำแอร์ น่ารอบเดียวหมดแน่นอนครับ มีโต๊ะมีเตียงมีเต็นท์มี หลายอย่างครับเก้าอี้ นี่ครับของที่อยู่ในนี้เราต้องเอาไปให้หมดเลยครับ เพราะว่า งานก็ต้องใหญ่พอสมควรครับนี่ เต็นท์ พวกนี้ต้องไปให้หมดเลยครับ นี่ครับ เก้าอี้ทั้งหมดนี้ต้องไปให้หมดนะครับ นี่ก็จะเป็น โรงสีหมู่บ้านนะครับ โรงสีหรือเปล่าวะโรงสีแน่นอนแหละนี่ เป็นโรงสีของหมู่บ้านครับใครมีข้าวเปลือกอะไรก็มาสีได้ครับ นี่เลยครับเพราะว่า บ้านนี้เรามีโรงสีเดียวครับ จากนั้นก็ขึ้นของไปครับ อันนี้ก็ถอยมาจัดไป สายร้อน
ยังใส่กันเนี่ยยังใส่กันเนี่ย
ทีมงานเริ่มมากันเรื่อยๆครับ ทยอยกันมาครับช่วยกันเพราะว่าเรานัดกัน 7:30 เนาะใครมาก่อนก็ขึ้นก่อนครับมาหลังขึ้นหลังครับ ก็เหมือนกับมาก่อนนั่งก่อนนะครับมาหลังนั่งหลังนะครับมาหลังห้ามแซงเดี๋ยวจะโดนแทงไม่รู้ตัวนะครับผมนะ เดี๋ยวเก้าอี้ขึ้นรถคันนี้ก็ได้ ของเลยเยอะครับ รถก็มาเรื่อยๆครับรถมาช่วยกันครับรถในหมู่บ้านนี้ครับ ไม่ใช่รถคนอื่นคนไกลครับช่วยกันทุกปีครับ สายแบกครับคันนี้สายแบกอยู่แล้วยัดไปเลยครับ เนี่ยครับใครอยากรู้ว่าใครขับรถเมื่อคืนครับนี่ครับคนขับครับ เดินอยู่ครับนี่คนขับครับ นี่ครับคนขับของเรา ใส่เกียร์ยังไม่ถูกเลยครับขับ ประมาณ500 กิโลแล้วใส่เกียร์ยังไม่ถูกเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าลูกผู้ใหญ่บ้านหน่อยครับ เอาว่าหน้ามึนมาก
เศร้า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 
ใส่สองเศร้าอยู่ไหน คือผมมีสองเศร้ามา แล้วบุญปั้วเลยนี่ โอ้ ไหวเลยนี่ ยิงแล้วยิงแล้ว <coughs> ดูครับ ชาวบ้านช่วยกันดีครับหมู่บ้านนี้ คือ ผู้ใหญ่บ้านประกาศครั้งเดียวครับ เดี๋ยวชาวบ้านเขาออกมาเองครับ ไม่ต้องพูดเยอะ เริ่มมาเรื่อยๆครับ กว่าคนจะมาครบก็ขึ้นเสร็จพอดีครับพี่น้อง <laughs> ธรรมชาติครับเดี๋ยวไปรอตอนลงที่วัดครับ เสื้อแดงๆนี้ลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับลูกผู้ใหญ่บ้าน แต่ถ้า วันไหนมีรถแห่นี่ลูกผู้ใหญ่บ้านนี่แตกก่อนเขาครับ <laughs> แตกก่อนเพื่อนเลยครับลูกผู้ใหญ่ไม่ธรรมดาครับเจ้านี่ คู่ขาเขา เนี่ยคู่ขาครับคู่ขาลูกผู้ใหญ่บ้าน นั่นก็ ป๋าของผมครับ ถอยรถมาแล้วครับป๋าเราถอยรถมาแล้ว ป๋าเราถอยซิ่งไปเอาอะไรไม่รู้ครับป๋าเรา ระดุงตุงนางเลยพี่น้อง ยัง
เมื่อย
ทำงานเหงื่อไม่แตกแดกเหงื่อย่อย นะครับผู้ใหญ่บ้านของเรามาแล้วครับ ผมคิดว่าน่าจะไปเอาเครื่องดื่มมาน่ะใช่ไหม ไม่ธรรมดาครับผู้ใหญ่ของเรา แก้ว สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมช่วยเขายกของก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอุดรด้วยนะครับสวัสดีครับ เนี่ยก็ถึงวัดแล้วครับลงของเสร็จเรียบร้อยครับกางเต็นท์ เรียบร้อยหมดแล้วครับ รอจัดโต๊ะครับ พี่น้องหมู่บ้านนี้ช่วยกันดีครับ